สวัสดีค่ะ เอ่อเบญจมาศค่ะ เป็นลูกศิษย์ของวัดภูน้อยเหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้ดีใจมากเลยที่เห็นพลังศรัทธาของมหาชน มาร่วมบุญร่วมกุศล ยกฐานหลวงปู่ขึ้น อุทยาน และเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่หลวงพ่อเรา ท่านเจ้าคุณ ได้ คิดแล้วก็สร้างขึ้นกับ ญาติโยมแล้วก็พี่น้องของเรา จนวันนี้เป็นวันใหญ่ แล้วชีวิตของพวกเราอ่ะฉันเชื่อว่าไม่มีใครทุกคนละค่ะที่จะได้ ทำแบบนี้ง่ายๆนอกจากว่าเรามีบุญจริงๆเราจึงได้มาเห็นได้มาสัมผัสและเป็นฐานของหลวงปู่ด้วยนะคะทั้งใหญ่ทั้งมั่นคง มั่นใจว่าทุกคนที่มาแล้วก็ใครที่ได้เห็น ได้ชม ก็จะต้องได้บุญใหญ่กับพวกเราแน่นอน เราเป็นฐาน ของชีวิต ถ้ารวมอนุโมทนาบุญจะได้เป็นฐานมั่นคงแข็งแรง ชีวิตของเราจะได้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย เหมือนกับ เศรษฐีเรือทอง ชื่อเศรษฐีเรือทองจะต้องอยู่ในกายในใจของทุกคนตลอดไป ในโลกใบนี้ขอบคุณค่ะ